สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านค่ะ พรรคเพื่อไทยพร้อมแล้วพี่น้องประชาชนพร้อมหรือยัง พร้อมส่งเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลให้แก้ปัญหาพี่น้องประชาชนแล้วหรือยัง พร้อมเข้าคูหากาเบอร์ยี่สิบเก้าแล้วหรือยัง พี่น้องคะ วันอาทิตย์ที่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะ จะถือเป็นวันประวัติศาสตร์ค่ะ ประวัติศาสตร์ของเมืองไทย ของประชาชนคนไทยค่ะ ที่ เราจะเปลี่ยนผู้บริหารประเทศ ที่มาจากเผด็จการ สู่ผู้บริหารที่เสนอตัวให้ประชาชนโดยเข้ากระบวนการของประชาธิปไตยค่ะ หลายคนนะคะถามมาตลอดทำไมเราต้องมีแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยถึงสามคน พี่น้องคะตลอดเส้นทางการเดินทางของพรรคเราตั้งแต่สมัยไทยรักไทยพลังประชาชนจนถึงพรรคเพื่อไทย เราเจออะไรกันมาเยอะมากจริงๆค่ะ เราเจอกันมาเยอะจนทำให้เราเรียนรู้ ว่าเราจะไม่ประมาทค่ะ เราประมาทไม่ได้เลยกับกติกาที่ไม่เป็นธรรมต่างๆกติกาที่เคยยุบพรรคเรามาแล้วถึงสองครั้งพี่น้องคะแคนดิเดตทั้งสามคนของพรรคเพื่อไทย เราทำงานกันเป็นทีมค่ะแน่นอนทำงานกันทั้งสามคนบวกกับพรรคเพื่อไทยที่เข้มแข็งแข็งแรงคิดใหญ่ทำเป็นของเราทุกคนค่ะ ในวันนี้ ไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งก็ตามที่เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสองคนจะช่วยกันสนับสนุนตลอดจนทำให้นโยบายต่างๆที่เราสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้สำเร็จทุกนโยบายค่ะ เราอยู่ได้เพราะเราพูดแล้วเราสามารถทำได้ทุกครั้งประชาชนจึงกลับมาเลือกเราอีกทุกครั้งค่ะพี่น้อง และเหตุการณ์ช่วงนี้ที่ผ่านมานะคะไม่ว่าเราจะเจอกับเหตุการณ์นักร้อง ต่างๆหรือว่าเหตุการณ์การเลือกตั้งล่วงหน้าที่เพิ่งผ่านไป ก็ทำให้เรามั่นใจค่ะว่าเราคิดถูกจริงๆที่เรามีแคนดิเดตถึงสามคนเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นถูกตัดสิทธิ์สักหนึ่งคนพรรคเพื่อไทยเองก็ยังสามารถเสนอชื่อแคนดิเดตนายกไปทำนโยบายที่สัญญาไว้กับประชาชนให้สำเร็จได้ค่ะ ทำให้เราเรียนรู้จริงๆค่ะว่าเราจะไม่ต้องจะต้องไม่ประมาททางการเมืองและจะไม่ทำให้การเมืองสั่นคลอนค่ะดิฉันเคยได้ยินนะคะคนที่พูดว่าพรรคที่ถูกรัฐประหารมา ไม่สู้เคียงข้างประชาชน ถ้าไม่สู้เคียงข้างประชาชนดิฉันจะยืนอยู่ตรงนี้วันนี้เหรอคะ ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่สู้เคียงข้างประชาชนยุบไปแล้วสองครั้งจะกลับมาแบบนี้เหรอคะ ถ้าประเทศของเรา ไม่มีไทยรักไทยในวันนั้น ที่ฟื้นฟูเศรษฐกิจให้พี่น้อง ปลดหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนเวลา เป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชีย ไม่ฟื้นฟูเศรษฐกิจในวันนั้นพรรคเพื่อไทย ตอนสมัยรัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์ ปรับค่าแรงฟื้นฟูเศรษฐกิจ ประเทศไทยวันนี้จะเป็นยังไงคะ ทุกครั้งที่เราเป็นรัฐบาลเราทำให้เศรษฐกิจและชีวิตของพี่น้องกลับมากินดีอยู่ดีอีกครั้งทุกครั้งค่ะ สำหรับตัวดิฉันเองนะคะ ที่เข้ามาในการเมืองดิฉันต้องการที่จะแสวงหาโอกาสให้คนรุ่นใหม่ค่ะ ให้คนรุ่นใหม่ได้มีช่องทาง ได้มีแนวทางในการหารายได้เพิ่ม ให้กับครอบครัวให้กับตัวเองให้กับชีวิตของเขาค่ะ อย่างที่บิลเกตส์เคยพูดไว้นะคะ เขาบอกว่า ถ้าเราเกิดมาจนไม่ใช่ความผิดของเรา ถ้าเราตายจนเป็นความผิดของเราแต่ ถ้าเราไม่อยากตายจน เราขยันหมั่นเพียร แต่เรายังต้องตายจน นั่นคือความผิดของรัฐบาลค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะถ้าเราขยันหมั่นเพียร มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน แต่รัฐบาลไม่เปิดโอกาสรอไว้ให้เราเลย แล้วเราจะเติบโตในประเทศนี้ได้อย่างไร จริงไหมคะ ดังนั้นค่ะ พี่น้องคะ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล พี่น้องเตรียมไว้เลยนะคะ ว่าจะเพิ่มโอกาสให้กับชีวิตตัวเองอย่างไร เพราะเราสร้างโอกาสให้คนทั้งประเทศแน่นอนค่ะ โอกาสแรกเลยนะคะ ที่พี่น้องจะได้เรียนรู้ค่ะ เราจะทำเรื่องเรื่องของ Digital Wallet นั่นเป็นการ ให้ความรู้ของพี่น้องคนไทยทั้ง ห้าสิบห้า ล้านคนจาก เจ็ดสิบ ล้านคน คืออายุ หกสิบ อายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ อย่างพร้อมเพรียงกันให้เข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยี บล็อกเชนต่างๆ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมแล้ว ยังเป็นการเตรียมพี่น้องคนไทยเข้าสู่ยุคเมตาเวิร์สอย่างพร้อมกันและรวดเร็วที่สุดในโลกค่ะ แน่นอนค่ะ โอกาสต่อไปที่ดิฉันได้พูดหลายครั้งในการปราศัยนะคะ ว่าเราจะหา ทุกครอบครัว หนึ่งครอบครัว หนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะคะ เราจะเอานโยบายนี้ หาทางให้พี่น้องคนรุ่นใหม่ ที่ไม่ว่าจะเป็นคนต่างจังหวัดที่อาจจะมีอาชีพเกษตรกรมายาวนาน แต่ลูกหลานของท่านอาจจะไม่อยากเป็นเกษตรกร อยากจะหาทางที่มีรายได้ใหม่ๆเพิ่มขึ้น นั่นก็จะทำได้ได้เช่นกัน เราก็จะเปิดศูนย์อบรม ส่งให้พี่น้องที่มีความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นอาหารกีฬาศิลปะ ต่างๆ สนับสนุนค่ะ ให้มีความสามารถและหารายได้ให้กับครอบครัวของตัวเอง โอกาสอีกหนึ่งประการนะคะ นั่นคือโอกาสทางการศึกษาค่ะ เราจะส่งเสริมให้การศึกษาไม่มีขีดจำกัด ไม่ทราบพี่น้องยังจำกันได้หรือเปล่า ในเรื่องของทุนการศึกษาตั้งแต่สมัยของไทยรักไทย ที่คนที่มีความสามารถ เราจะดันให้ถึงจบปริญญาเอกและเรียนต่างประเทศค่ะ คนไทยของเราต้องได้รับโอกาสไปถึงขั้นนั้นค่ะพี่น้อง แน่นอนค่ะ เราจะเปิดการระดมทุนต่างๆ ทำให้พี่น้องได้รู้จักคำว่า DeFi นั่นก็คือ Decentralized Finance ไม่ว่าอันนี้จะเป็นการเปิดโอกาสให้พี่น้องได้มีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการ เป็นผู้ประกอบการเอง ถ้าท่านมีความสามารถมีไอเดีย เราก็จะมีทุนต่างๆ ส่งเสริมให้พี่น้องทำความฝันของพี่น้องให้สำเร็จค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้พอเห็นความหวังของอนาคตเรากันบ้างไหมคะ พอเห็นความหวังที่พรรคเพื่อไทยจะทำให้เป็นจริงให้พี่น้องบ้างไหมคะ พี่น้องคะแน่นอนค่ะ โอกาสต่างๆเราก็ต้อง ดันเศรษฐกิจให้เติบโตเฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเมื่อเศรษฐกิจเราเติบโตแล้วเราก็จะมีการจ้างงานที่มากขึ้นแน่นอนนโยบายที่เราเคยพูดไปค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทนักศึกษาปริญญาตรีเริ่มเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาททุกคนจบมามีงานทำมีเงินมีมีมีความกินดีอยู่ดี ทำให้พี่น้องหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ค่ะ การที่เรามีเศรษฐกิจที่ดีอย่างยุคไทยรักไทยจะกลับมาอีกครั้งค่ะ พี่น้องคะ ดิฉันทราบดีค่ะ มีคำถามเข้ามามากมาย ในช่วงหลังนี้นะคะ อันนี้ก็ขอเป็นความในใจที่จะพูด เล่าแล้วก็แชร์ให้กับ พี่น้องที่อยู่ที่นี่และทางบ้านได้ฟังนะคะ ก่อนมานี้ดิฉันได้คุยกับคุณพ่อค่ะ ท่านบอกว่า ท่านอยากจะกลับมาใช่ไหมคะ ท่านพูดกับดิฉันค่ะ ว่า พูดอย่าง ไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นค่ะ ท่านพูดว่า ถ้าพ่อกลับมาติดคุกแล้วระหว่างที่พ่ออยู่ในคุก เป็นถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอยากจะขอคำแนะนำหวังว่ามันสมองของท่านจะช่วยให้คนไทย ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจไปได้ค่ะ ท่านก็ยังบอกกับดิฉันค่ะว่าท่านรู้สึกซึ้งใจ ที่ตั้งแต่ท่านทำพรรคการเมืองมา ตั้งแต่สมัยไทยรักไทย ท่านก็ได้รับแรงสนับสนุนจากพี่น้องคนไทยอย่างถล่มทลายมาเสมอค่ะ และท่านก็ไม่เคยลืมบุญคุณของพี่น้องประชาชนเลย อันนี้ก็ เป็นเรื่อง ที่อยากจะแชร์ค่ะ พี่น้องยังจำช่วงชีวิตที่ดีสมัยไทยรักไทยเป็นรัฐบาลได้ไหมคะ ใครอายุน้อยมาหน่อย สมัยเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจำได้ไหมคะ พี่น้องต่างจังหวัดข้าวราคาเท่าไหร่คะ ยางพาราราคาดีไหมคะ เอาแบบนั้นอีกไหมคะ วันที่ สิบสี่ พฤษภานี้ค่ะ เข้าคูหากาพรรคเพื่อไทย ผ่านวิกฤตไปด้วยกันค่ะ พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ประเทศไทยเปลี่ยนทันที ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามป คนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ แลนด์สไลด์นะคะพี่น้อง พาเพื่อไทยเข้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ